สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมนะครับได้มายืนอยู่ที่แปลงนานะครับ เขต ตำบลท่าโลงอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกผลผลิตคือบทพิสูจน์นะครับ ดูเอานะครับโอ้โหแน่นตึบนะฮะ สวยงามนะครับ สวัสดีครับพี่แดงลุงเอี่ยม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ขออนุญาตชมแปลงนาหน่อยนะครับนะฮะโอ้โห เริ่ม
เห็นไหม
จะเต่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
เป็นลูกหวายแล้วเริ่มจะเป็นลูกหวาย
โอ้โห ลุงช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมขยับคุณโตครับ
ครับผม <laughs> ไอ้นาแปลงนี้กี่ไร่ครับลุง
9 ไร่ครับเนี่ย
9 ไร่ลุงใช้ สินค้าของยูไลตั้งแต่เริ่มต้นเลยปะครับ
ตั้งแต่เริ่มคุมเลนอะ
โอ้ตั้งแต่เริ่มคุมเลน
เริ่มใส่มาเรื่อยตามสเต็ป
ตาม step ใช่ไหมฮะ
ครับ
รอบนี้ ฝนตกดีไหมครับพี่
ครับเพิ่งจะมาเนี่ยฝนแบบเพิ่งจะเริ่มมาแต่เราใช้น้ำเขตชลประทานนะ
อ๋อ
ครับ
โอ้แล้วก็ข้าวสวยอย่างนี้นะครับ รอบสุดท้ายนี่ลุงจะฉีดอะไรครับเนี่ย
ฉีดอะไรฉีดเร่งเต่งอะครับหมดเลยทุกอย่างเนี่ย
เตรียมแล้วใช่ไหมครับ
ซื้อมาแล้วเรียบร้อยค่ะ
เตรียมไม่หมดเลย เนี่ยเตรียมไม่หมดแล้ว
ครับ <laughs> ชุดนี้ใช่ไหมครับที่ลุงจะใช้เร่งเต่ง
ครับ ครับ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 
จะเร่งวันไหน
ยูไมเนอร์
วัน อาทิตย์นี้ครับเนี่ย อีก3 วัน
อีก3 วันเร่งเต่งครับนี่ชุดนี้นะครับของบริษัทยูไลท์ชุดเร่งเต่งนะครับ รอบนี้นะครับดูจากเมล็ดนะครับแล้วก็รวงเนี่ยนะครับโอ้โหรวงออกเยอะมากๆเลยนะฮะสวยงามจริงๆนะครับตรงนี้นะฮะ ประมาณอีกกี่วันเกี่ยวครับลุง
ประมาณครึ่งเดือนได้มั้งเนาะ
อีกประมาณ
ปลายเดือนนะ
ปลายเดือนก็ประมาณสัก2
ไปปลายเดือน
สัปดาห์ โอ้โหแต่ข้าวแน่นมากเลยครับลุง ลุงโอเคไหมครับผลิตภัณฑ์ของยูไลท์ครับ
โอ้สุดยอดครับ
อ่าฮะ
สุดยอด
คิดว่าจะเปลี่ยนใจไหมครับ
โอ้ไม่เอาเลย
<laughs> ลองมาเยอะเหรอครับลุง
ครับโอ้ยลองมาเยอะแยะ
แล้วสุดท้ายเป็นไงมั่งครับยาที่ใช้ในท้องตลาด
ใช้ไม่ได้ครับสู้นี่ไม่ได้ครับ
สู้ไม่ได้
ครับสู้เขายาเราไม่ได้ครับ
รอบนี้เอากี่ตันครับลุง
10
ก็ประมาณ 10 ตันเหรอ
อย่างน้อยขอ10
10 ตันโอ้โหลุงมักน้อยจังนะ
อย่างน้อยๆเนาะ
<laughs> โอ้โหราคาข้าวดีไหมครับช่วงนี้
10,500ครับ
โอ้โห เอาขอบคุณมากครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ